เอาล่ะถ้าพร้อมแบบนี้ผมจะไม่รอเลยนะครับต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยเจ้าชายเจ้าหญิงจากข้ามฟ้าเคียงเธอ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงจากข้ามฟ้าเคียงเธอ ดังได้อีกดังได้อีก โอ้โห สวัสดีเจ้าชายเจ้าหญิงสวัสดีบริการสวัสดีประสบนิกรทุกท่านจากประเทศเอมาลีด้วยนะครับกราบสวัสดีครับ ต้องขออนุญาตนะฝ่าบาทต้องขออนุญาตนะครับผมขอเชิญฮะเชิญนั่งได้เลยครับทุกท่านครับเชิญครับว้ายทางการจังเลยวันนี้ผมนะฮะเชิญนั่งได้เลยครับทุกท่านครับเชิญเลยครับก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวเราให้แนะนำตัวเองนะครับพร้อมกับบอกด้วยว่าเป็นใครในเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับ เชิญเลยฮะ
ทำไมเก้าอี้ผมเวอร์กว่าคนอื่นเลยล่ะครับ
โอ้ยเดี๋ยวนะเก้าอี้ของเราเวอร์ อันนี้ก็เวอร์แล้วของผมอะไรอ่ะ อันนี้พิธีกรไงเราพิธีกรไงเราต้องเก้าอี้ธรรมดาได้นะฮะเชิญครับเชิญนั่งครับ ขออนุญาตนะครับโอ้เป็นเกียรติมากๆเลยนะฮะวันนี้ได้มาพูดคุยอย่างเป็นทางการ <laughs> เอาล่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับแนะนำตัวเองทักทายแขกบ้านแขกเมืองที่มาต้อนรับทุกท่านในวันนี้ครับเชิญครับ
ผมเหรอ ผมเปิด โอเค Welcome to Emily ครับผม ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยเข้าสู่ Emily นะครับ เราได้ก้าวเข้ามาแล้ว ใช่ แล้วก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะ สนุกนะ สำหรับหนึ่งที่กำลังจะได้ดู ซึ่งตื่นเต้นมากเลยครับตอนนี้เพราะยังไม่ได้ดูเหมือนกัน วันนี้ขอแค่ตอนที่ทุกคนดูพร้อมกันอะ อยากจะกรี๊ดอยากจะ อะไรก็ตาม react อะไร ปล่อยออกมาได้เลยครับ อยากเห็น react ทุกคนมากๆ ซีนไหนอยากจะว้ายโอเคกรี๊ดออกมาเลยครับ ใช่หรือซีนไหนตกใจก็ไหนตกใจให้ดูหน่อยครับ
เฮ้ย
นี่
หรือว่าตกใจแบบ
เฮ้ย
เอ้
ใช่
ขนาดนี้เลย
แล้วก็แต่ต้องดูว่าคนข้างๆรู้จักกันหรือเปล่าด้วยนะฮะ
อ๋อ
อย่างถ้าไม่รู้จักกันจะเป็นเฮ้ย
เฮ้ย คุณก็เด้งมาตกใจหมดคุณสิโอ้ย
นะฮะ
อ๋ออันนี้สาธิตดูนะฮะอย่าทำตามนี้นะฮะ
ใช่ ไม่เมื่อกี้ที่หนูบอกว่าถ้าเห็นภาพสวยโอ้ภาพสวยมาก
เออ
เห็นใครสวยเห็นใครหล่อโคตรหล่อ
เออ
สวยมากเนี่ย
ใส่ให้เต็มที่เลยวันนี้ใส่ทุกอารมณ์
ใช่ เพราะว่าวันนี้เราเป็น ชาวเมืองเอมมารีทุกคนไม่ต้องอายใครนะครับผมซึ่งโหก็จะมีเหตุการณ์ในวันนี้มาได้ก็3 ปีแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็ปลดปล่อยอารมณ์มาทุกอารมณ์เลยครับผม
นี่เอาล่ะก่อนอื่นเลยครับ แนะนำตัวเองก่อนนะคุณซีฮะ ที่พูดมาแนะนำตัวเองนะคุณซีฮะอ๋อ
ก็เราแนะนำข้างนอกข้างในเราต้อง
แนะนำด้วย
เราจะมีคนมา
คุณเป็นองครักษ์คุณต้องแนะนำตัวเองในแบบฉบับของตัวเรา ซะหน่อยซะหน่อย
สวัสดีครับ ผมชรัณพิทักษ์เทวา แต่ไม่เคยเทเธอ คิดออกเมื่อกี้เลย
เฮ้ย character ใหม่ที่ใส่เหมือนเดิม น่ารักเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิม ชอบชอบชอบ
สมแล้วที่ได้นั่งเก้าอี้ตัวนี้
ขอโทษครับขอโทษขอโทษด้วยครับผมเอาล่ะท่านต่อไปครับอันนี้เขาบอกว่าบีบผมก่อนขึ้นเวทีเขาบอกว่าพี่ปี้ตอนประกาศผมเนี่ยหล่อๆนะต้องหล่อๆเลยนะบอกเขาด้วยนะว่าผมหล่อมากเชิญครับบอกด้วยตัวเองดีกว่าน้องเน็ตครับเชิญครับ
คนนะครับ โอ้โห พูดขนาดนี้
ครับผมสวัสดีครับเนคธีรภพครับผมรับบทเป็นเจ้าชายคาวินครับ
หล่อไหมหล่อไหม ให้เป็นแฟนบอกดีกว่านะครับ
ขอบคุณครับผม
เอาเชิญต่อเลยครับ
ครับผมเจเจรับบทเป็นเจจากมีนานาคลินครับผม แต่ว่าเมื่อกี้ มีนานาคลินนี่มีตาประจำนะครับเป็นฉลามทุกคนรู้ไหมครับ รู้ใช่ไหมฮะฉลามไม่ชอบงับคุณส่วนผมเนี่ยชอบคุณงับ
รู้ฮะ สุดยอดสุดยอด ไม่เสียชื่อ ไม่เคยรู้มาก่อนประเทศเอมารีเล่นมุกนี้ด้วยเหมือนกันเฮ้ยเอาล่ะ
เน็ต ผมชอบคุณงาม
อย่าไปแซว
อย่า แซว
เราก็ไม่เบาหรอกอย่าไปแซวเขานะฮะแหม น้องคริสครับต้องขออนุญาตนะฮะ
ตอนนี้คืองงมากเลยคือทุกคนแบบมีอะไรมาหมดเลยหนูคือไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเนี่ย
ที่
หนูงงมากเลย
คริสมีท่าเต้นไงที่สอนหนูว่าเต้นด้วยกันไหม
มาเต้น
อ๋อ
ที่เต้นกันในกองอ่ะ
มีเหรอ
อะไรนะคะ
ที่สอนเต้นที่สอนเต้น
สอนเต้นในกองอ่ะ
คริส
ในกองเหรอที่หนูสอนพี่นุนิวเห
อ๋อ
ใช
รอ
สกัดดาวยั่วเหรอ
่
อย่าเต้นตรงนี้เลย มัน
โอเคค่ะให้เต้นให้เต้นเหรอ
อย่าเลย
ก่อน
เพราะว่าอาทิตย์
ได้ ก่อนดูเต้นทักทายก่อนฮะบอกก่อนเราเป็นใคร เชิญครับ
สวัสดีค่ะทุกคนคริสนะคะรับบทเป็นเอวามาจากเมืองทวิตเมธาค่ะ
นี่แถมเต้นให้ด้วยนะอ้าวเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ปลายฟ้าค่ะ รับบทเป็นมิราค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเอาล่ะ ต่อมาครับเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับโอมกฤษนะครับรับบทเป็นเพทายคนสนิทของท่านชายรามินนะครับผม
สุดท้ายแล้วมาถึงที่ผมน้องพีทบอกว่ากดดันไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเหมือนกันครับ คราวนี้ ผมก็ขอรบกวน ตื่นเต้นมากเลยอยากได้เสียงกรี๊ดหนึ่งทีได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับผมจิมมี่ รับบทเป็นรามินนะครับผมก็เป็นรัชทายาทคนเดียวของผู้ชมที่สุดครับ
นี่ นะฮะ เรียกได้ว่าถือว่าเป็นอีก ทีมนักแสดงที่จัดเต็ม นะครับและผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรอคอยการดูการเจอ EP 1แต่ให้ spoil สักเล็กน้อยก่อน ว่ามีซีนไหนเป็นซีนเด็ดเป็นซีนที่ต้องพูดถึง แค่คุณซีกับน้องนิวพอ มีซีนที่แบบห้ามพลาดห้ามกระพริบตาห้ามเข้าห้องน้ำวันนี้
วันนี้ใช่ไหมฮะ ไม่ควรกระพริบตาสักวินาทีเดียวไม่ควรเข้าน้ำด้วยอดทนไว้
ไม่ควรแต่เดียว 45 นาทีที่เราจะได้ดูจากนี้ห้ามเข้าห้องน้ำไม่รู้ผมไม่แน่ใจไงประมาณ
45 ที่หรอ น่ามัน40-45 นาที
นี้
ใช่
หรืออาจจะดูเต็มที่ไม่แน่ใจ
ทุกซีนเลยครับผมแต่ส่วนตัว มีซีนที่เป็น ซีนบูแล้วกันของผม ผมลุ้นมากอยากดูซีนนั้นมาก
คุณตั้งใจมาก
ตั้งใจมากโหวันนั้นหอบแหกหอบแหก
โอ้โห
เหนื่อยมาก
ตั้งใจขนาดไหนอะ
วันนั้นเป็นวันเดียวที่ผมเข้าก็พูดง่ายมีนักแสดงคนเดียวที่ผมโพสว่าเหงาอะ ทั้งเรื่องมีแค่ผมคนเดียว
เข้าคนเดียวเลย
เปิดคิวเพื่อผม เพื่อคิวบูหนึ่งคิว
โอ้โหจัดเต็มเลย
จัดเต็มมากทุกคนรอดูกัน
คิวบูเนี่ยรวมถึงเมื่อวานที่เชียงใหม่ได้ไหม
เชียงใหม่เราไปบูเหรอฮะ
ก็ผมเห็นคุณเดินอยู่บนลู่วิ่งแล้วก็เดินถอดเสื้ออันนี้รวมไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
cardio ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายรักษาหุ่น
แล้วมันบูยังไง
ผมติดตามไงติดตามชีวิตคุณอยู่อะชอบนะฮะอ้าวน้องนุนิวบ้างดีกว่าซีนไหนที่แบบห้ามพลาดเลย
ทุกซีน
ทุกซีนเลย
ทุกซีน แต่ว่าวันนี้น่าจะยังไม่ได้เข้าวังหน่อยอ่ะครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งหน่อยอยู่นอกวังก็มีความสุขได้
ช่วงแรกๆก็อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ เตรียมตัวไว้เลยวันนี้แหละ
วันนี้จะได้เห็นคนเสียน้ำตา
เฮ้ย
ฮะ
ตั้งแต่ EP 1เลยเหรอ
ไม่ หมายถึงว่าทุกคนอ่ะ
อ๋อ
อาจจะแบบว่าร้องไห้ตาม
อ๋
นี่เห็นไหม
อาจจะร้องไห้ด้วยความเศร้าความสุข
อ
ปะปนกันไป
ปะปนกันไป
ตื่นเต้นอ่ะ
ผมชอบสิ่งไหนสุด ใน EP 1
ก็ตอบว่าทุกสิ่ง
เพราะว่ารอดูพร้อมๆกันอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับมันเยอะ EP 1มันก็เยอะแล้ว
<laughs> รอดูได้เลยนะครับดังนั้นไหนๆก็ไหนๆละขอ3คำ ทุกท่านเลยฮะท่านชายท่านหญิงฮะ3คำกับความรู้สึกที่จะได้ดู
จิมมี่ก่อนเลย
EP 1ในวันนี้พร้อมกัน เชิญครับคุณเมย์ครับ ผม ได้ครับคุณฮะ
ถ้าเป็น ที่ทุกคนกำลังจะได้ดูน่าจะเป็นลุ้นระทึกครับ
ลุ้นระทึก
ครับผม
ลุ้นระทึกอ้าวน้องเจเจครับ
เป็นมิติใหม่แล้วกันครับผม
มิติใหม่
พี่ซี spoil มานิดนึงครับผม
บอกแอบนิดนึงแล้วนะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมโอเค
อ้าวน้องคริสเชิญครับ
สุดยอดมาก
สุดยอดมากน้องปลายฟ้าครับ
ทุกคนใจเย็นนะคะ ตะการตาค่ะ
ตะการตา น้องโอมครับ
อึ้งทึ่งเสียวครับ
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ EP 1ก็เสียวเลยอ่ะ
อันนี้ข้าม EP ปะเนี่ย
ไม่ใช่แบบนั้นพี่ป๊อปปี้ใจเย็นเราอาจจะเสียวแบบเสียวตัวตายอะไรอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
เดี๋ยวโดนฉลามฟาด
พี่ป๊อปปี้ทะลึ่งอ่ะ ใจเย็นใจเย็น
น้องจิมมี่ครับเชิญครับ
ครับผม น่าจะเป็น ซี-นุนิวแล้วกันครับ
โอ้โห
เชื่อแล้วว่าคิดไม่ออกมันคิดไม่ออกจริงๆ
จบสวยไม่ผิดหวังอยู่ท้ายสุดไม่ผิดหวังจริงนะฮะ
อ่ะตอนหนู
ZeeNuNew นั่นเองนะ
คิดออกยัง
ออกแล้ว
ออกหรือยังฮะ
หนูก่อนเลย
ออกแล้วครับ
3คำครับ
ตีกันเลย
หมายถึงว่าตีกับศัตรูผู้ร้าย
ไม่ตีกันเองนี่แหละ
ตีกันเอง
อันนินจา
นะฮะ อยู่ในกองที่มีความสุขตีกันเองนะฮะอ้าวคุณซีครับ
ฮะ พี่ออกไป
มีสองคำเอง
ปี้ออกไป
ฮะ
ครับ
คือผม
เอาเมื่อกี้
ให้ผมออก
ใช่
อ๋อ
เร็วเร็วเร็ว
ผมไม่เชื่อฟังองค์รักอย่างคุณหรอกผมจะเชื่อฟังแค่เจ้าชายเท่านั้น
เที่ยวไป
ถ้า เจ้าชายก็ไม่เอาเราไว้เหมือนกัน แหม
อ๋อสามคำใช่ไหมฮะก็ โอ้ล่ะ
โอ้ล่ะล่ะ
โอ้ล่ะล่ะ
นะครับผมอ่ะต้องบอกว่าผมเชื่อว่าทั้ง3คำอาจจะไม่เพียงพอในการที่เราจะได้มาดูกันว่าในแต่ละซีนแต่ละช็อตแต่ละฉากของ EP 1 ที่เราจะได้ดูกัน 70% ในวันนี้เนี่ยมันจะขนาดไหน ก่อนเข้าไปเราจะพอมีเวลาเหลือเวลาอีกเล็กน้อยอีกเล็กน้อยคุณซีหรือน้องนิวก็ได้ spoil สักหน่อยอ่ะ
มีสิ่งหนึ่งที่ตื่นเต้นกว่าเนื้อเรื่องในวันนี้
เฮ้ย
เวลาเราดูซีรีส์ใช่ไหมฮะ แล้วเราจะเห็น intro เกริ่นนำแล้วแต่ละเรื่องมันจะมีแบบว่า CG หรือว่าการเล่าเรื่องในแบบกราฟิก ผมลุ้นสิ่งนั้นมากเพราะผมแอบเห็นมานิดนึงแบบอลังการยิ่งใหญ่มาก
นี่
มันทำให้เราแบบว่า มันเป็นอารมณ์แรกอะที่ก่อนจะเข้า EP 1อะทำให้เราแบบ น่าดูอะความฮึกเหิมนี้ความสวยงามนี้อะไรเงี้ย
นี่
เพราะว่าเห็นประมาณ3 วิ
<laughs> เห็นเฉียว
เห็นเฉียว3 วิแล้วรู้สึกว่า อยากดูมาก intro แต่ไม่รู้ว่ามีวันนี้เปล่าอ่ะ
มี
ถ้าไม่มีวันนี้อาจจะมีวันที่3แน่นอนฮะ
โอเค รอดู น้องนิวครับฝากก่อนที่จะชม EP 1ไปพร้อมกันเชิญครับ
ก็นั่นแหละครับวันนี้สนุกกันให้เต็มที่เลยเราห่างหายจากบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วเนาะ今天我们一起看นะ别忘了 reaction นะ โอเคอย่าลืม react กันด้วยนะรอฟังเสียงนะครับ แต่อย่าดังมากเดี๋ยวกลบเสียงละคร <laughs> เราเล่นกรี๊ดไม่ได้เลยเต็มที่ครับวันนี้ไม่ห้ามเลยปล่อยพลังเลย
เอาล่ะปล่อยกันมาให้เต็มที่นะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงข้ามฟ้าเคียงเธอ ขออนุญาตนะครับท่านชายสุดกรทุกท่านครับเชิญยืนขึ้นได้เลยนะครับและเดี๋ยว เราจะให้ทุกท่านนะครับไปประจำที่เพื่อรับชม EP 1ไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆนะให้ทุกท่านได้ทยอยเดินไปประจำที่เพราะว่า EP 1 นี้นะครับ 70% ที่เราจะได้รับชมกันนะครับผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยเพราะว่าการมาของข้ามฟ้าเคียงเธอนี้ ผมรู้ได้เลยว่าหลายคนเนี่ยอดใจรอไม่ไหวแล้ววันนี้ได้ดูกันจริงๆแล้วนะครับซึ่ง พวกเราคือกลุ่มแรกอย่างที่ท่านทราบนะครับดังนั้นขออนุญาตนะไม่ถ่ายวิดีโอไม่ถ่ายภาพไม่ record แล้วก็ไม่ไลฟ์สดอะไรทั้งสิ้นนะครับ